ไม่เอาเห็ดใส่
ตอนนี้เราอยู่ที่ MK สุกี้นะจ๊ะ เออสาขาอะไร สาขาอะไรเอ่ย โลตัสพระรามสี่นะคะอ่ะวันนี้มากับคุณพี่เป้จ้า คุณพี่พา โอเค คุณพี่นา แล้วก็ลูกสาวค่ะ น้องข้าวหอม เออ นะ วันนี้วันคริสต์มาสอีฟนี่เป็ดจานใหญ่ โอเคป้าน่ากินมาก คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้ประเด็นหลักที่มาทาน MK เพราะว่าเขาแจกหมอน โอเคไหม MK แจกหมอนก็เลยอยากจะมากิน แล้วเขาอยากได้หมอน เดี๋ยวจะแบบว่าอัพหมอนมาให้ดูกันนะจ๊ะ เยอะมากดูสิ โอเคนะคะ ตอนนี้กิน MK เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ ที่บอกว่าอยากได้หมอนคือ MK ตอนนี้ถ้าใครมากิน MK ใช่ปะกินครบเท่าไหร่นะพันสองใช่ไหมคะก็คือจะได้หมอน
หนึ่งพันสองร้อยบาท
MK เนี่ยฟรีหนึ่งใบ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ครบใช่ปะอยากจะได้เนี่ยก็คือแลกซื้อคุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็เออแลกซื้อเท่าไหร่นะเก้าสิบเก้าบาทโอเคป่ะเอออันนี้ก็คือเราฟรีหนึ่งแล้วก็อันนี้แลกซื้ออีกหนึ่งโอเคไหมจ๊ะวันนี้ได้ไปสองใบ แต่ว่าจริงๆมันมีปลาแซลมอนด้วยสีชมพูมันหมด ได้เป็นลักบี้ไป โอเคค่ะ ใครอยากกิน MK แล้วได้หมอนก็เชิญเนาะช่วงนี้ถึงวันที่เท่าไหร่คะ ถึงวันที่เท่าไหร่คะสามเอ็ดธันวาคม